สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งครับกับ PAI KAB O นะครับปีละคลิปครับช่องนี้ครับ วันนี้นะฮะคืออยู่ที่กาญจนบุรีวันนี้เราจะมาขึ้นเขากันอีกแล้วปีที่แล้วขึ้นเขาปีนี้ก็ขึ้นเขาอีกแล้วนะครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่จุด ลานกางเต็นท์ป้อมปีนะครับซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นของอุทยานเขาแหลมนะครับคืนนี้คือเราจะนอนค้างกันที่นี่แล้วก็พรุ่งนี้เราจะขึ้นมาที่เขาสันหนอกวัวกันนะครับ นี่ฮะตอนนี้ก็ได้ที่ กางเต็นท์สำหรับคืนนี้แล้วครับกางเต็นท์จะมีอยู่2จุดครับตรงนี้ ซึ่งตรงนี้จะเป็นลานใกล้ๆกับที่จอดฮอพอดีนะครับแล้วก็จะมี บ้านนะครับบ้านเป็นบ้านพักถ้าใครเนี่ยไม่เอาเต็นท์มาก็เช่าบ้านอยู่ได้นะครับตรงนี้ก็วิวดีครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนว่า
เดี๋ยวพี่วันผมไปกัน
เขาเรียกว่าเขาสันหนอกวัวก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่โทรจองยากมากคือผมโทรตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็กับเพื่อนอีก2คนนะฮะโทรตั้งแต่เช้าไม่ติดเลยแต่ว่าคนนี้คนที่โทรตั้งแต่ตอนไปเขาช้างเผือกนะครับโทรกี่สายครับ
อ่า อีกคนนึงไม่โทร อ่าฮะ ต้องทำสายได้บ้าง
2-3 สายโทรตอนบ่ายก็เดียวติดเลยนะก็
เออผสมกัน
ถือว่าเป็นความโชคดีก็คือระยะทางมาที่นี่ก็ไม่ได้แบบ โหดเหมือนปีที่แล้วนะครับที่ไปเขาช้างเผือกนะครับก็ในกำหนดการวันพรุ่งนี้คือเราเจ้าที่จัดนะตอนกี่โมงครับ
8:30ครับลงทะเบียน
8:30 ลงทะเบียนนะครับแต่คราวนี้ก็จะมี รถ จะต้องนั่งรถกระบะไปซึ่งจะมีจุดปล่อยตัวเดินขึ้นไปที่นะครับคือระยะทางอยู่ที่9กิโลนะครับจากจุดข้างล่างขึ้นไปจุดกลางเต็นท์นะครับที่สันหนอกวัวนะครับซึ่งเป็น ภูเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งนะฮะระดับความสูงจากน้ำทะเลคืออยู่ที่ 1,767 เมตรนะครับถูกเปล่าไม่รู้พูดไปก่อนนะเจอกันวันพรุ่งนี้เช้าครับ ดีครับเช้าวันที่2ครับวันนี้จะเป็นวันที่เดินขึ้น แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเอาของ ตรงนี้นะฮะไปฝากที่ลูกหาบไว้นะครับวันนี้ เรียกว่าเป็นเช้าที่ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ เดี๋ยวไปลงทะเบียนตอน 8:30 แล้วก็ซื้อ อะไร ไว้กินตอนระหว่างทางด้วยนะ ก่อนขึ้นนะครับก็จะมีนะครับแบบคำร้องนะครับ ขออนุญาต ศึกษาธรรมชาติระยะไกลนะครับ ต้องเขียนให้กับทางอุทยานเจ้าหน้าที่นะครับ หลังจากเราลงทะเบียนเสร็จนะฮะก็จะขึ้นรถไปยังจุดปล่อยตัวนะครับ ซึ่งรถที่เราจะไปก็จะเป็นรถ เนี่ยฮะ
รถ10 ล้อไม่ใช่
เนี่ย จะเป็นรถคันนี้นะที่จะไปปล่อยเรายังจุดเดินขึ้น 9 กิโลนะฮะเพื่อไปถึงจุดหมายปลายทางในการกางเต็นท์นะครับผมตอนนี้ก็ให้พวกพี่ลูกหาบนะครับขนของของเราขึ้นไปนะฮะซึ่งจะได้แค่ 30 กิโลครับตอนนี้คือไม่รู้ว่าได้กี่กิโลนะฮะ
อ่ะถือไปแล้ว
มันรับผิดเอาไปวันนี้จะรับผิดเอา
เป๊ะเลยอ่ะ
เอาเรื่อง29
29ครับ
ครับเกือบอยู่
ที่ชั่งหนักนะฮะก็29 กิโลไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นพี่ลูกหาบ ของทางเรานะฮะ29 กิโลไปเลย ตอนนี้เรามาถึงจุด เรียกว่าอะไรจุดเดินเข้าป่าจุดปล่อยตัวนะฮะ
ใช่ไหมเปิดตัว
ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงนะครับ นี่เราก็มีพี่ชื่อพี่สมานใช่ไหมครับ
ครับผม
พี่หมานเดินที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
อยู่นี่26 ปีแล้ว
6 ปีโอ้โห อย่างเงี้ยเดินน่าจะเรียกว่าเป็นหลายสิบรอบเลยไหมครับ
ใช่ครับ ส่วนมากจะเดินป่า
อ๋อ เดินป่า
ถ้านักท่องเที่ยวก็
อย่างนี้คือพี่หมานก็ต้องคือขึ้นวันนี้พรุ่งนี้คือลงแล้วพัก1 วันอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อ๋อ
ผักก็กลับไปหน่วยก็ตัดหญ้าต้อนรับนักท่องเที่ยว
แล้วอากาศข้างบนที่ตอนคืนเป็นไงบ้างครับ
ก็เย็น
ลมแรงไหมครับที่นี่
เป็นบางวันลม บางวันก็แรง บางวันก็เงียบ
<laughs> เคยแบบเดินตอนที่แบบมันมีแบบฝนตกไหมครับ
ก็มีมะ ปีที่ ต้นปีนี้ทั้งหนาวทั้ง ฝนเลย
นี่ฮะก็มาอยู่กับเพื่อนผมอีกคนนึง ซึ่งเป็นครั้งแรกปีแรกเลย ในการเดินขึ้นเขาแบบนี้นะเขาแรกทริปแรกความรู้สึกตอนนี้
ซึมซับธรรมชาติดีครับ
เหนื่อยไหม
ยังไม่เท่าไหร่ตอนนี้
เรียกว่ายังไม่ถึง
เริ่ม ยังไม่ทันจะถึงครึ่งของครึ่งเลย
1 กิโล ใช่นี่คือแบบเริ่มเดินน่าจะประมาณ ได้ไม่กี่เมตรเองนะ
เหนื่อยตอนนี้
ใช่ตอนนี้ก็ทางก็แบบ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะ
ตรงนี้ชันมาก
ใช่ก็จะแบบจังหวะชันเดี๋ยวจะมีจังหวะที่ว่า เราจะต้องปีนเชือกขึ้นไปนะได้ยินมาว่ามันชื่อเนินอะไรนะมาถอย น่าชื่อเนินมาถอยอันนี้น่าจะเป็น เนินที่เรียกว่า <laughs> หอบ <laughs> เรียกว่าหอบตอนนี้เรียกว่า ถ้าใครพิชิตขึ้นไม่ได้ก็คือผ่าน นี่ฮะนี่ก็ อยู่กับพี่ที่มาครับกวนเราอีกคนนะครับพี่ชื่ออะไรนะพี่
จิมมี่ครับชื่อจิมครับ
พี่จิมนะครับพี่จิม เดิน แบบนี้มาเยอะอย่างพี่
ไม่เคยครับขึ้นเขาไม่เคยไปแต่พื้นราบ
เออได้คือเขาลูกแรกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
คือตั้งใจมาที่นี่เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วก็มาคนเดียวครับก็
ครับ
ถือว่าเป็น
มาคนเดียวคงไม่มาอีกแล้วเนาะพี่
<laughs> ครั้งเดียว
รอบใหม่
เมื่อปีที่แล้วผมก็ขึ้นครั้งแรกเหมือนกันครับตอนแรกก็ตั้งใจว่าไม่ไปแล้วแต่พอเราขึ้นเสร็จแล้วลงเสร็จมัน
อืม ใช่ใช่ มันติดเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่พี่
กลิ่นไอธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ เพื่อนอีกหนึ่งคนนะฮะที่ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ทริปแรกของเขานะฮะเป็นไงบ้างฮะเป็นไงบ้าง
ใช่
ตอนนี้เป็นไง
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
เหนื่อยชิบหาย
เหนื่อยไปแล้วฮะ
แค่ครึ่งกิโลยังขนาดนี้
มันไม่เหมือนกับลู่วิ่งบนลู่ฮะ
มันไม่เหมือนกับเดินปกติใช่ไหมอันนี้มันเดินเดินขึ้นเขาก็เดินลงเขา
แต่ก็ถือว่ามีการเตรียมความพร้อมเตรียมใจมา
คน หนุกหนุก
หนุกอยู่ ก็จะมีโอกาส
ถ้ามีโอกาสรอบหน้าต้องมาออกกำลังกายให้เยอะกว่านี้
ตอนนี้เหยียบเท้าแล้ว
ต้องไป
<laughs> เหยียบเท้าแล้ว
ฝึกวิ่งฝึกวิ่ง10 กิโลสักทุกวันอย่างเงี้ย
เอ้ยครั้งที่สอง
ที่สองฮะ
นะเป็นไงมั่ง
ก็สนุกดีครับเออนี่รอปีนหน้าผาไปกี่ลูกครับ
<laughs>
อ่าประมาณ
เราปีนเนิน
ใช่เออใช่ใช่
มาถอย นะ แต่ทุกครั้งที่มาสิ่งที่ทำให้อึ้งนี่ก็คือลูกหาบแบก30กิโลนี่เราแบกคนละ6-7กิโล
30หรอน่าจะมากกว่านี้
วันนี้ลูกหาบเราแบก29กิโล มันก็สลับไปขึ้นลงนะมันโชคดีที่ว่าแบบมัน ล่มอ่ะลองดูดิมันเป็นต้นไม้แบบ สูงๆนะ เขาสันหนอกวัวฮะต้องลองมาเดินดู ตอนนี้ก็เดินมา เริ่มเดินตอน10โมงครับตอนนี้ก็จะ1ชั่วโมงแล้วจะ11โมงแล้ว นะ ตอนนี้อยู่ รู้สึกว่าป่านี้เป็นป่าที่แบบ ต้นไผ่นี่แบบดูดิ ใหญ่ๆเยอะมากเลย นี่อยู่ที่ดงไผ่สักที่ ลุยกันต่อครับ
สบาย
เมื่อกี้จุดพักครับ
สวัสดีครับผม
ผ่านไปแล้วจุดที่2เหลืออีก7กิโล ถึงแล้ว จุดพักที่3ครับ เซนโมง20 นาที ดูทางที่แบบ คือชันอะตอนนี้เป็นจุดที่ว่า
ฉันไม่ไหวแล้ว
ต้องไต่เชือกขึ้นมานะ
ไปดิ
เริ่มที่ไต่เชือกขึ้นมาแล้วก็จะเริ่มมีความ ลำบากขึ้นมาอีกนิดนึงแล้ว
เยี่ยมมากเลยอ่ะ
โอ้ยเชีย แล้วฟรี ก็เป็นทาง ที่ชันขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ ดวงนู้น เนี่ย ก็จะเริ่ม ไต่เชือกขึ้นมาเรื่อยๆละ เป็นภูเขาที่ สูงเหมือนกันนะฮะ ลุยกันต่อ แบตหมดไปแล้ว ตอนนี้เป็นแบตมือถือครับ ในสุดก็ถึง เนินหมาถอย ซึ่ง น่าจะเป็นเนินที่ เราผู้พิชิตจะต้อง ผ่านไปได้ครับ
เขาใส่รอบไหมเพราะมันชัน
คราวนี้ เที่ยงครึ่งฮะ ได้เวลา พักกินข้าวก่อน
ไอ้ที่แบบเป็นช่วงจังหวะที่มันเดินไง
ตอนนี้ ถึง
เรื่องวอร์มมันจะแบบ
จุดที่ ปีนเชือกขึ้นมาแล้วนะฮะ ไป ก็น่าจะปีนเชือกยาวๆ
หางอยู่เลย
นี่วิว เห็นวิวขึ้นมานิดนึงแล้ว บ่ายโมงครึ่งตอนนี้
ทางโคตรชันเลย
มันแรง อันนี้บ่าย 2:20นะครับ ออกจากจุดพักที่5มา ได้ประมาณ ไม่ถึง10นาที เป็นทางที่ชันขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็คือ แบบ ยอดเขาจะถึงยอดเขาแล้ว ร้อนเริ่มร้อนแดดเริ่ม แรงนะเพราะว่าไม่มีต้นไม้ใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้ 3:14 น.ฮะก็ยัง มี เดินเชือก ไต่เชือกขึ้นไปกันต่อเดินมา5ชั่วโมง5ชั่วโมงจะครึ่งนะครับ เป็นการเดินทางที่แสนยาวนานเหลือเกิน ตอนนี้ก็ยังไต่เชือกกันขึ้นไปต่อ 4 โมงครับและแล้วก็เดินมาถึง จุด กางเต็นท์แล้วนะครับ แล้วก็วิว ยังสวย นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดู ตรงกลางเต็นท์ดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวดูวิวดิ โอ้คุ้มค่ากับการเดิน ขึ้นมาครับ6 ชั่วโมงกับการเดินทาง 9 กิโลฮะขึ้นมาก็พี่ลูกหาบก็กางเต็นท์เอาไว้เรียบร้อยแล้วฮะหน้าเต็นท์เรานะครับดู
พี่ลูกหาบเขากางเต็นท์มาให้เลย
เอ้ย อันนี้คือทางหน้าเต็นท์เราฮะแล้วก็จะมีเต็นท์ของคนอื่นๆอยู่ด้วย แล้วก็เดี๋ยวตอน เย็นๆนะเดี๋ยวจะไปขึ้น เดินไปดูตรงนู้นนะครับ เป็นวิวของพระอาทิตย์ตกนะครับ วิวเขาดี 6 ชั่วโมงคุ้มค่าครับ ตรงนี้กำลังขึ้นไปครับเป็นจุด ชมวิวนะครับจุดที่ สูงที่สุดของกาญจนบุรีนะครับ กับวิวตอน ยามเย็นนะ นี่ก็คือ ลานกางเต็นท์ เมื่อกี้นะครับ วิวยังสวย ตอนนี้อากาศก็เริ่มที่จะ เย็นๆครับ แต่ว่าลมยังพัดไม่แรงครับ เดี๋ยวไปดูจุดข้างบนกันครับ ที่ยืนอยู่คือจุดที่สูงที่สุดของกาญจนบุรีฮะเขาสันหนอกวัวคือตรงเนี้ยเป็นจุดเขาเรียกว่านอกเล็กปะ นี่คือนอกเล็กนะ นอกเล็กตรงเนี้ยที่ไปกันตรงนู้นจะเป็นอีกนอกหนึ่ง ซึ่งจะ สูงกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดู เนี่ยจุดที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับ เพื่อจะขึ้นตรงนู้น ข้างนอกใหญ่นะครับ ตอนนี้ 5:30 จุดชมวิว จุดสุดท้าย ที่สูงกว่าจุดเมื่อกี้นะครับ ไม่รู้ว่าสูงเท่าไหร่อันนี้ ก็เดี๋ยวข้างหน้าไปที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม บ๊ายบาย